วันนี้สวัสดีค่ะ สองผู้เฒ่า เล่าสตอรี่นะคะ วันนี้ไปซื้อไส้อั่วมา
แม่จ๋าดูไลน์พ่อหน่อยไหม
จะดำคลึเลยพ่ออีหยังนี่
เหมือนใหม่โทรบอก เนี่ย
ดำคลึเลย
โอเคแม่ของร้านไหนแม่
ร้านเดิมที่เราเคยซื้อ วันนี้ไปซื้อไส้อั่วมา ไม่ได้ไปซื้อนะคะ ไปสั่งมา3
เท่าไหร่อะแม่
เส้นนี่100 บาท
แม่คะ
เดี๋ยว จะให้พ่อใหญ่กินข้าวกับไส้อั่ว มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ ข้าวเหนียว10 บาท พ่อใหญ่กินคนเดียวถ้าจะอิ่มอยู่ แต่ไส้อั่วเนี่ย3 ชิ้นจะกินหมดเลยพ่อใหญ่ นะ3 ชิ้น พ่อจ๋า
ครับ
พ่อจ๋าหั่นไหม
ไม่หั่นนะไม่เป็นไรเนาะ
กินกับถุงเนี่ยเหรอคะ
จ้าไม่ต้องใส่ถ้วยก็ได้ข้าวก็เอาจากตรงนั้นแหละครับแม่
แต่ไม่อยากให้พ่อหั่นนะ
ไม่อร่อยแม่กินกับมือนั่นน่ะอร่อยเพราะว่า พ่อสงสารแม่ล้างจานด้วย
เป็นไรหรอกค่ะแม่ล้างได้ อยากให้พ่อหั่นให้แม่กินหน่อย
ไม่เอา ไม่อยากหั่นหรอกแม่ สงสาร
หั่นเถอะ หั่นเถอะเนาะ ให้พ่อหั่นให้แม่ก็ได้ เดี๋ยววันนี้ให้พ่อหั่นให้แม่กินได้ไหมคะ
แม่ มันจะเปลืองถ้วยแม่อะ
ไม่เปลืองหรอกค่ะ เป็นกับข้าวเมื่อเช้า ไก่เหมือนกัน ไก่ย่างกับผัดมาม่ายังเหลือหน่อยหนึ่ง
มาแม่เนาะมันเปลืองถุง เอามันเปลืองถ้วยเนาะ
หั่นเถอะ
อย่างนี้อร่อยกว่า
หั่นเถอะ
ไม่อร่อยแม่
หั่นดูหั่นเถอะโน้แม่
ถุงเก็บใส่ไปทิ้งขยะได้ด้วย
จ้ะไปเอาเขียงมาเร็ว
ไม่อยากให้แม่ทำหรอก
แม่ไม่ทำให้พ่อทำ
แม่ดื้อพ่ออ่ะ
ให้พ่อทำนะคะ
แม่ดื้อกับแม่ดื้อตี ก้นเลย
บอกให้หั่นไส้อั่วให้กิน ไม่อยากหั่น บอกจะกินในถุงนี่แหละ กินแบบกัดอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกครั้งที่ซื้อมาก็จะแบบ กัดกินเลยอะไรอย่างเงี้ย ทั้งถุงนี่แหละ แต่วันนี้จะให้หั่น เดี๋ยวจะลองให้หั่นดูนะคะว่า จะทำสำเร็จไหม จะหั่นไส้อั่วกินได้ไหม ตอนนี้กำลังไปล้างมืออยู่ อร่อยนะคะเจ้าเนี้ย เคยซื้อแล้วเมื่อก่อนเนี่ย ชิ้นหนึ่งเนี่ยค่ะ ชิ้นหนึ่งเนี่ย เมื่อก่อนเคยซื้อ 25 บาทนะคะ แต่ตอนนี้ป้าเขาขึ้นราคาละ เดี๋ยวเราจะมาลองชั่งดูว่า น้ำหนักเท่าไหร่ 1 ชิ้นเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ ประมาณขีดกว่า 115 กรัม 1 ขีดกับ 15 กรัมนะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ อร่อยค่ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆอยู่เลยเนี่ย เพิ่งมาถึงร้อนๆเลย ข้าวเหนียวก็ร้อนๆเลยนะคะเนี่ย นี่ข้าวเหนียวนี่10 บาทนะคะ 10 บาทที่ก็ น้ำหนักเท่าไหร่ 3 ขีดกว่า เนาะ ไม่ถึงครึ่งโลเนาะ 10 บาท ก็แสดงว่าถ้าครึ่งโลนี่ก็น่าจะประมาณสัก 20 บาท หรือ 10 ครึ่งโลน่าจะประมาณ 15 เกือบ 20 เนาะ โลนึงก็ประมาณ 40 บาทเนาะ ซื้อมานี่ 10 บาทก็ถือว่าโอเค พ่อใหญ่กินคนเดียวน่าจะอิ่ม แต่แม่ใหญ่ไม่กินละ แม่ใหญ่ไม่กินข้าวแล้ว แต่ว่าเหลือ2 ชิ้นนี่ก็จะเก็บไว้กินพรุ่งนี้นะคะ หอมหอมค่ะ แต่รู้สึกมันจะดำไปหน่อย หอมมากเลย กลิ่นออกมาถึงนี่เลยนะคะ หอมน่ากินมาก มันร้อนๆ มันอยู่ในถุงอะค่ะ มันก็เลย แต่อันนี้น่ากิน อันนี้ไม่ค่อยไหม้เท่าไหร่ ไม่ค่อยเกรียมมากนะคะ ชิ้นละ 30 บาท ได้เยอะเนาะ กินอิ่มเลยนะคะ อิ่มแบบจุกๆเลย 30 บาท ข้าวเหนียว 10 บาทก็จะเป็น 40 บาทรวมแล้ว กินอิ่มๆจุกๆกันไปเลย พ่อจ๋าเสร็จยัง
นะครับ
ถ้าช่างสามชิ้นนี่ อ๋อ 3 ชิ้นที่3ขีด31 กรัมนะคะ
แม่วันนี้ก็ได้นะแม่เนาะแม่จ๋า
จ้า จ้า มาเลยอุปกรณ์ครบ
หั่นใส่อะไรแม่ ใส่นี่หมอ
ใส่จานใหม่ไหม
มันคือดังแท้หลังแม่ มันคือดังแท้
นั่นแหละ
มันคือดังแท้
จะได้กินไหมเนาะ หั่นไส้อั่ว
สามอันแล้วนะแม่
พ่อจะกินกี่อันคะ
ครับ สองอันเนาะ
สองอันพ่อกินสองอันพ่อก็หั่นสองอัน
มันทำไหม้เกินแม่เนาะ
แม่ว่าเกรียมๆก็โอเคแล้วนะ
ทำประมาณไหนแม่
นะ
ประมาณนี้เนาะ
ร้อนไหมพ่อ
ร้อนนิดนึงครับ
คำใหญ่กันละ ปาด ดำคือรู้อยู่ไหม
ประมาณน้อยเนาะ ไปตัดเสียวแท้ว่ะ เฮ้ยพ่อทำเตะว่าย
มีดมันไม่คมหรือเปล่าพ่อ
มีคมแม่
ลองชิมดูดิ
แม่เติมดำกินได้ไหม
ให้พ่อนะชิมไม่ใช่ให้แม่กิน
แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี
อร่อยแล้วพ่อ
แซ่บอีหลีมัน
มันนะคะ เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดครับ
มันดูเหมือนมันไม่ไหม้แต่มันก็มันแค่เกรียมใช่ไหมพ่อกรอบๆเนาะ
เหมือนเค็มๆนะแม่
เดี๋ยว
จ้ะ เอาสองอันนี้ก่อนบอแม่
จ้ะ
เนาะ แม่ไปล้างมือนะ
จ้ะ
ล้างมือครับ ข้าวเท่าไหร่น้อยจังเลย
ข้าว10 บาท
น้อยแหละ
เอาผักในตู้เย็นมาเพราะว่าแตงกวาแตงกวา แตงกวาเอาแตงกวาก็ได้ค่ะพ่อ พ่อเอาแตงกวาไปกินแต่เป็นผักนะคะ อยู่ข้างล่างเลย
เอาใหม่เลยแม่
จะเอาใหม่ค่ะ
อันไหนอันเก่าอันใหม่แม่
อันไหนก็ได้ค่ะมันมาพร้อมกันนั่นแหละพ่อ
อ๋อ เอากินเป็น
จะกินกี่ลูกพ่อก็เอาไป
กินคนละสองลูกนะแม่เนาะ เนาะ
แม่กินลูกเดียวพอ
เดี๋ยวพ่อไปล้างนะคะ
จ้ะ
ล้างแตงให้แม่ เอากล้วยนี่ก่อนนะแม่เนาะ น้ำมันนะแม่เนาะ เราจะไม่เปิดน้ำก็แพงนะแม่เนาะ ตาเอ๋ เมีย
พอไหมสามลูกอะ
ในแตงกวา ครับ
แตงมันอ่อนดีนะพ่อเนาะ
จ้า
แม่ลูกเล็กๆอย่างเงี้ยแม่ก็ชอบนะ มันเป็นแตงกวาไม่ใช่แตงร้านอะ
นึกถึงพ่อสมัยแต่ก่อนพ่อปลูกนะแม่เขาใช้โคลดอนแต่ก่อนไม่มียาฆ่าแมลงอะไรหรอก พอเห็นผลิตภัณฑ์ออกมาแล้ว ตรงที่นาขอบนาเราไปยืนนะพ่อก็ไปปลูก แต่บรรยากาศไม่ใช่อย่างนี้นะคนละเรื่องนะ ถ้ากลับไปย้อนอดีตไปอยู่แบบนั้นจะดีกว่า แบบเก่าสมัย 50 ปีที่แล้วครับ
สมัยก่อนนะเหรอ แต่มัน
มันมีมัน
ไม่มีไฟนะพ่อ
เป็นธรรมชาติหมดเลยแม่ มันเป็นธรรมชาติไร่นา เถียงไอ้ต้นไม้พวก หน่อไม้ เวลาเขาเอาจันไปใส่ดักป่าจังซี้แต่ก่อนมันไม่มีอะไรเนาะ มันจันอย่างเดียว แล้วก็ ตรงที่เป็น คูน้ำตรงนั้นนะเป็นห้วย
อืม
เป็นห้วยไม่ใช่ว่าลึกขนาดนี้เมื่อก่อน
เดี๋ยวนี้มันลึกมากแล้วพ่อ
ลึกมากซันที่รี่เลย คนละเรื่อง แต่ว่าเวลาน้ำมานี่ขาวปึ๊ดหมดเลยครับ ย่างไปกายขัวกายตามนั่น ตามห้วย ที่เขาย่างนั่นแหละ กับธรรมชาติ มันเป็นคือไฮนาแบบธรรมชาติเลยอันนั้นมันหายไปเลยอะครับมันว่า
อืม อยากกลับไปอยู่แบบนั้นเนาะ
อืม
ปลูกแตงกินเองอะไรเงี้ยปลูกผักกินเองอย่างเงี้ย
พ่อเคย อืม ใช่ น่าอยู่มาก เขามีแต่กอใหญ่ๆ ใส่เบ็ด ใส่มอง น้ำมาทางหลังทั้งที่เข้าไปวัดนั่นแหละน้ำมาจากทาง
ตอนนี้แห้งขอดหมดแล้วมั้งพ่อน้ำไม่ค่อยมีแล้วมั้ง
อืม ไม่ค่อยมี
แต่ก็ไม่แน่เนาะช่วงนี้มันหน้าฝนแล้วเนาะฝนมันตก
แต่ว่า ก่อนน้ำไม่เคยท่วมเซกานะช่วงหลังๆยังมีคลิปน้ำท่วมเซกาไหม มันอยู่ที่เนินนะแถวอันศรีพงาน่ะ
ระวังเสื้อเปียกนะพ่อ
นะ
สะบัดแห้งอะล้นปุกมานะ
เนี่ยครับ
แล้วพ่อจะหั่นแตงไหมคะ
ข้าวเหนียว
ไม่หั่นหรอ กินเลยแล้วพ่อ
ตักเลยแม่เนาะ
จ้ะ
พ่อใส่นี่ได้ไหมแม่
ใช้ได้ ไม่เปื้อนเนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกินแม่ แม่ไปล้างมือสิคะ
ให้พ่อป้อนได้ไหมขี้เกียจล้าง
จ้ะ ได้ครับ
หนังมันเกรียมมากไปหน่อย มันเหมื
แม่อยากให้ไปดูไลน์ดูโทรศัพท์พ่อแม่
อน ไส้กรอกนะพ่อเนาะ แต่มันถ้าจะอร่อยเพราะมันหอมมากเลยอะแม่ว่า
ของควันไฟหรือเปล่า ไปจะป้อนแม่นะคะ
มีด้วยเหรอหอมควันไฟ
แม่
โอ้คือคำใหญ่แท้
มันสิบ่อันนั้นบ่ฮือแม่ มันสิบ่ตกบ่ฮือ
ตกตกกันแล้วเนาะ พ่อกินเถอะพ่อกินเลย
เดี๋ยวพ่อให้แม่อ้ำคำเนอะ พ่อให้พ่อ
โอ้ยคำเพลอเลย
แม่กัดไม่ต้องกัดหมดครับ มันสิรุดแม่ มันสิรุด
ข้าวเผาข้าวหมูวัน หนั
เดี๋ยวจริงๆคำหน่อยเป็นเนาะ
หนังบ่ใหญ่เลย
อืม อืม กินแตงครับ เฮ้ยมันดำกินได้ไหม
ได้กรอบๆมันเค็มไปหน่อยพ่อก็อย่ากัดเยอะนะพ่อนะ
อืม ไม่ใช่หน่อยนะกินเยอะ แก๊ปมาส่งหรือว่าเขามาส่งเองนะ ร้านเขาอยู่ไหนแม่
ป้าเขามาส่งเอง
ร้านไหน ทั้งหมดเท่าไหร่แม่
ร้านก็อยู่ตรงค่ะ ติดติดกับร้านก๋วยเตี๋ยวที่พ่อเคยไปซื้ออ่ะ
อ๋อจ้ะ แถวนั้น ป้อนคำน้อยมันเป็นไหม กันหลายๆ
พ่อใส่คำข้าวใหญ่ๆที่พ่อเคยดูเขาใส่ไหม เนี่ย
จ้ะ
กินร้อนๆอย่างเงี้ยมันอร่อยนะพ่อเนาะ
จ้ะ
แม่บ้านจะไม่กินข้าวนะกินตั้งหลายคำเนี่ย
อืม อ้ว ต้องคำเหมือน นี้ ใส่กรอกอีสานบ่แม่นเด้อฮะ
ไม่ใช่อีสาน
ไส้อั่ว เป็น อาหาร ของคนเชียงใหม่ อุ้ย ตกได้เหรอเนี่ย ละเอียดเลย อุ้ย จะกินน้ำ อุ้ย จ้ะ คำใหญ่ๆไหม คำข้าว อร่อย อร่อยไหมแม่ อร่อยไหม ถ้าถามมาที่ใจน้อง เพราะว่ามันอร่อยนะแม่ กะเพรากลัวมันเป็น สารก่อมะเร็ง
ที่ไม่ไหม้อะเหรอคะ แม่ไม่เอาแล้วนะพ่อ
อีกคำไหมแม่ คำไหมคะ
คำเดียวนะ
จ้ะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้จะใหญ่หน่อย เดี๋ยวพ่อเอาผักให้นะ เบาๆแม่เดี๋ยวฟันหลุด เบาๆแม่เดี๋ยวฟันหลุด แม่จ๋า ผักบักหมอ
ทำไมนะคะ
ย้ายฝนตกนะแม่วันนี้เนาะ อยากกินตำบักหุ่งลาวๆแล้วแม่เนาะ
เวลาแม่ตำให้กินนะพ่อเผ็ด
อืม
เค็ม ไม่เอา
อืม
มันก็ไม่อร่อยอะพ่อ
อร่อยแม่ทำอร่อย
แตงมันกรอบดีนะพ่อเนาะ
ครับ เมื่ออื่นตกลงไป ตลาดบ่แม่
จ้า เสียดายแม่น่าจะสั่งข้าวให้พ่อสัก15 บาทเนาะ
จ้ะ
แต่ข้าวสวยมีนะพ่อข้าวกล้องแม่
อืม
มีอยู่
ก็พอดีแล้ว ไม่กินใจกับพ่อไหม
นี่ไงไข่ พ่อเอาวางไว้ตรงเนี้ยมันก็เลยติดไข่ไป
จ้ะ
กินไวแต่โมเดปกติไม่เคยกินไวขนาดนี้
กินให้มันหมดนะแม่เนาะ
จ้ะ
น้องไก่ไม่เสียนะแม่เนาะ
ไม่เสียค่ะ
ไม่อยากกินกาแฟอีกบอ
ไม่กินแล้วไว้กินพรุ่งนี้
กาแฟคือเงียบแท้เลย เกิดโควิดรอบสามเงียบเลยเนาะ วันนี้เข้ากลางคืนได้450เวอร์ เห็นไหมเนาะ ได้ผักใส่ปลาเลย อืม พรุ่งนี้เจอวันอังคารเนาะ ไม่มีตลาดนัด
ดีแล้วเขาจะได้ไม่เหนื่อย
อืม ใครหยุดไม่รู้เนาะ ก็ต้องไปว่ะ ไปสแกนลายนิ้วมือ ก็เข้ามาทุ่มหนึ่งใช่ไหมแม่
อืม
ก็เข้าทุ่มหนึ่งเนาะ
ไม่รู้สิพ่อต้องถามเขาว่าเขาเข้ากี่โมง
เข้าทุ่มหนึ่งแล้วแหละ
เอาข้าวอีกไหม
ไม่เอาแล้วแม่เดี๋ยวเขากินเนาะ
จริงเหรอ
อืม อืม
ยายพ่อเอาข้าวสวยหน่อยนะ เพราะเมื่อกี้เป็นแต่ข้าวเหนียว
ไม่เป็นไรครับแม่ ก็ต้องกินนี้แม่ เอาไว้เนาะ
เอาไว้ทำไมอะคะ กินได้หมดเหรอ
เอาอีกแล้วเนาะ ไว้แม่กินพรุ่งนี้ ก็จะกินมาม่าให้แม่เนาะครับ
จ้ะ ไม่เอาช้อนนะพ่อ
ไม่เป็นไรครับแม่ สงสารแม่ล้างปาก
มันก็ต้องล้างอยู่แล้ว อะไรพ่อ
เชื่อ
เชือก เชือกที่ไหน เอาออกมาดิ
เชื่อ
เชือกไส้อั่วเหรอคะ
จ้ะ อันนี้เอาใส่ถ้วยเล็กนะแม่เนาะ
อันไหนคะ จ้ะเอาใส่ในนั่นก็ได้ถุงไส้อั่วก็ได้พ่อ
จ้ะ มันเหมือนกันเนาะ
พ่ออิ่มไหมอ่ะ
อิ่มครับ
กลัวพ่อไม่อิ่มจังเลย
อิ่มไหม
กินไม่หมด ผู้ใหญ่ก็กินไม่ไหวแล้ว เกลี้ยงหมดเลย
เอาไปใส่ขยะแล้วแม่เนาะ
มันพ่อทิ้งไปเลย
แล้วครับ
จ้ะ ดูดีมีน้ำมันไขมันเต็มเลย เรียบร้อยแล้วกินอิ่มแล้วอาบน้ำนอนสำหรับวันนี้
แม่กินน้ำยังครับ
ยังไม่ได้กินเลยค่ะพ่อ
เอาน้ำแข็งไหมแม่ไม่เอาเนาะ
ถ้าพ่ออยากกินก็เอาค่ะ
ไม่เอา
ไม่อยากกินเย็นๆเหรอคะ
หมอเขาบอกว่า ถ้าไม่จำเป็นไม่อยากกินแม่น้ำเย็น อันนี้แก้วแม่เนาะผมก็ลืมดู มันจะโคโลโคโลให้เลยนี่นะแม่นะครับ
ขอบคุณครับ
แม่จ๋า
จ้ะ
ขอดูไลน์ได้ไหมแม่
ฮะ
ขอดูไลน์
อ๋อดูไลน์โทรศัพท์พ่อนี่เหรอคะ
โทรศัพท์ จ้ะ
จ้ะโอเคเดี๋ยวแวะไปดูไลน์ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ลืมซับตะไคร้ ใบมะกรูด มะนาวส้มโอแตงโม
ชโยฮิ